พี่น้องก็เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องนะครับ เพชรลำเพลินนะครับ วันนี้ทำการแสดงที่นะครับบ้านหนองจอกนะครับ อำเภอทับคล้อนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ เมืองชาละวันนะครับ ก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้นะครับ ฟ้าฝันขอให้ฝนหยุดเร็วๆนะครับ เพราะว่าเบิ่งจากกรมอุตุก็โอ้ ก่อนใหญ่เติบ น่าจะประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับ ฝนถึงจะหยุดตกนะครับ มาประมาณนั้นนะครับ ก็ว่าสิไปทำการแสดงแบบโล่งๆนะครับ บ่เป็นหยัง ฟ้าฝนนะครับ มันห้ามบ่ได้นะครับพี่น้อง มันห้ามบ่ได้ครับ ตอนนี้ผมก็ติดฝนอยู่กันนะฮะ ตอนนี้ก็ลาดพร้าววังหินนะครับ ก็ฝนตกคือสิไปบ่ได้นะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วสภาพอากาศนะครับบ่เอื้ออำนวยในการไปก็อันตรายนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพฯ อาจจะได้ไปแน่นอนครับ แต่มื้อแม่แดงนี่จั่งใดก็ต้องไปนะครับ มื้อแม่แดงนะครับ โอเคพี่น้องเบิ่งครับ ลักษณะว่าผมติดฝนอยู่คือกันครับ นะครับ เดี๋ยวเบิ่งฝนนะครับว่า โอ้ เหงื่อแห้งกันครับ ฝนตกเหมือนกันครับ โอ้โห นะครับ นี่ครับ ดูดิครับ ฝนตกหนักนะครับ เนาะ มืดและมืดนะครับ